ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
น้องก็ต้องถ่ายหน้าตัวเองเลยพูดก่อนเนี่ยพูดเหมือนพี่คาเรนน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถนนคนเดินวัวลาย
ไหนหันกล้องมาก่อน เมนูไส้ ย่าง นี่เรามาที่ไหนกัน
เชียงใหม่
เชียงใหม่ ไหนดูบรรยากาศนี่ถ่ายบรรยากาศนี่ น้องต้องยืนข้างหน้าแม่นุ้ยเลย ถ่าย เออมันเห็นวิวดิ
ก็ถ่ายร้านข้างๆเลย
ถ่ายอย่าให้หัวคนขาดนี่ ถ่ายนี่เออ ถ่ายอาหารด้วยก็ได้ถ่ายอาหารอ่ะถ่ายร้านอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
นี่ผ้าเอาซื้อผ้าเปล่า เออสวยนะอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายของคน มีกิมจิขายด้วย มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างมาขาย
มีหลายอย่างมีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง
นะ
อะไรอ่ะ
ที่จริงให้มันก็ครบแล้วนะ จริง เด็กฝรั่ง
ฝรั่งเต็มเลย
ใช่เรามาถนนข้าวสารกันเหรอ โอ้พระ โอ้ซอมีซอด้วยขายซอ ขายดีเวลานี้
ฮะ ร้านอะไร
ร้านที่เขาซื้อเกงผ้าฝ้ายก็อยู่เชียงใหม่นะ
อืม
เสื้อสวย
เออ 200
ซื้อโค้กหิว
โอเค
หิวน้ำ
อ้าว
น้องถ่าย
สั่งเลย
สั่ง
ถือขึ้นสูง
เอาน้องมาถ่ายให้น้องไม่สั่ง
ขวดหนึ่ง ขอแก้วหนึ่งค่ะ
อ่าฮ่า
น้องซื้อตามตัด
ฮะ
ชาวต่างชาติ
แก้วเท่าไหร่อะ
เราต้อง
หึ
ซื้อแมกเนตสวยๆมาแถวนี้
อ๋อเออ ซื้อติดรถยนต์เหรอ
ติดตู้เย็น ติดตู้เย็น เอาอีกว่า
หิ้วหิ้วหิ้ว อืม อ่ะ เอา
ถ้าวันถ่ายถ้าวัน
ฝนตก
ไหนอะอ๋อ
ยายบีเนาะ
เหมือนเราเคยซื้อนะ
ไม่เคย เราต้องไปเดินข้างหน้า
นี่มันขึ้นแบบนี้วะ
พอมันถึง5 นาทีมันจะปิดหน้าจอประหยัดแบต
อ๋อ อ่ะถือ
กินน้ำอยู่
แก๊งแก๊งกัน เนี่ยซื้อให้น้องเนยเนี่ย
ซื้อให้มันเราเคยซื้อแล้ว เดี๋ยวนี้ซอยนี้ก่อน น้องเอาไข่ ไข่เป็นไม้น่ะ
อุ้ยเนยย่าง
แป้งเลี้ยวนี่
หืม
เลี้ยวซอยนี้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวห้องมาห้องมา อืม
อะไรอะ
ใช่
จี
ไม่ต้องกดหน้าจอให้ติดนะเดี๋ยวนั่น
จี
อ้าว
เอาอะไรอะ
เครื่องเบส
กดผิดกดผิด
ต้องกดผิดน้องมั่ว นี่ยังกินช้างไง เอ๊ะเอามา
สิ้นสุดแล้ว
สุดแล้วลูกบอกสุดแล้ว อืม
กางเกงสวย เออดูกางเกงดิ สวยดิ
เออเท่นะ
เจต้องมาเดินหลังลูกลูกถ่ายตูดตัวเอง
น้องเดินนำเลย พูดไปด้วยสิน้อง
ฮะ
พูดไปด้วยพูดเหมือนที่พาเลนเนี่ย
然后呢，现在感觉200都有点亏。
กินน้ำอีกไหมเนาะ ขอบคุณ
ทำมันทำมัน
มากินน้ำก่อน
เอานั่นไปนอน
โอ้โหชุดสวยๆอย่างนั้นเลย ฝรั่งด้วยจีนด้วยเนาะ อุ้ยยาวจังอะ น้องขนมโบราณ ขนมโบราณ
มีหมากฝรั่งด้วยมีหมาก
อืม นี่เครื่องเงินอันนี้คือเครื่องเงิน อ๋อนี่ ขนมโบราณนะ
เอาเหรอ ยาว
เออรู้ว่าเดี๋ยวแม่เนยซื้อไส้ย่างแน่ นี่เราก็ ซื้อของที่นี่กินนะเนาะ
อืม
อะไรอะซื้ออะไร
ซื้อหมูปิ้งกินคนละสองไม้
J'ai trouvé des
หนาวไหมครับหนาวไหม
ไม่หนาวดิ เหมือนที่กรุงเทพเลย
อยู่กรุงเทพ
ไม่เห็นหนาวเลย
ตรงนี้
หืม
Food center
อ่าเออแจ๋ว
เดี๋ยวเดินไปสุดนู่นแล้ววนกลับมาค่อยกินเนาะ
เออแจ๋วเลย โอ้ ลานวัวลายแต่มีลายเสือด้วย
อุ้ยมันมีตอนนี้อีกอะ
อ๋อ ข้างในของกินเพียบเลยนะ
งั้นเดินไปสุดก่อนแล้วค่อยวนกลับมาค่อยแวะ
อ่าได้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 
เดินไหวไหมนะ
เดี๋ยวจะลองถ่ายสัก15 นาทีเนาะ แล้วดูดิว่าเครื่องแม่นุ้ยมันลิงก์ได้หรือเปล่า นี่ ใช่ใช่มันต้องใช้ Wi-Fi มันไฟล์น่าจะใหญ่อยู่อะ
ไฟ
พาซ่าชิลตัดกางเกง
เอาบอลเอาเกงช้างไหม
กางเกงช้างเหรอ
เนี่ยไซส์ใหญ่
แท้เปล่ากางเกงช้างแท้เปล่า พาซ่าชิล มีเมี่ยงเมี่ยง น้องปูทอด
เอาเปล่า
เอ้ยเราเคยสั่งเขาเคยสั่งอันนี้มาเนี่ย เคยสั่งมาแล้วไปเก็บในห้องน้ำอ่ะ เมนูนี้ หนาวหรือยัง ตัดสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เอาไหม หรือว่าไปเก็บเอง
เก็บเอง
เอาเก็บเองเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้รูปวาดสวยมากเลยอ่ะ โอ้ โคตรยาว
จะสุดแล้ว ใช่ปะ
โคตรยาวเลยอะ
ที่ร้านถูกต้องไหมคะ
มันมีทุกวันไหนนี่
ที่นี่มีทุกวันนี้แหละทุกวันเสาร์
เอ้าเหรอ
เป็นประตูท่าแพจะสลับที่
อ๋อ น้องจบคลิปให้หน่อย พูดด้วยนะจบคลิปให้หน่อย เรามาจบคลิปยัง
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
แล้วแต่น้องเลย วันนี้เราพอแค่นี้ <laughs> ก่อนนะครับ
ไดฟุกุ
เห็นไดฟุกุไม่ได้แล้ว
พอบอลเอาเลย